ผมมาเสนอตัวเป็นนายกที่ก้าวหน้า สูงสุด หรือเป็นผู้นำ ของประเทศไทย ในปี 63 นี้ อย่างก้าวหน้าสูงสุด นะครับ ฟังดูเหมือนคนไร้สตินะครับ มาพูดแบบนี้ ก็เข้าใจ แต่ว่า เหตุที่ผมมาพูดนี้ก็เพราะว่าผมมีหลักวิชา ที่ถูกต้องและก็สามารถพาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาท ที่ประเทศไทยติดมาถึง 88 ปี ไม่มีใครสามารถจะพาออกได้ เพราะว่า ไม่รู้หลักวิชานั่นเอง ต้องรู้หลักวิชาและถูกต้องด้วยนะฮะ ดังนั้นผมจึงมาเสนอตัวนะฮะ แล้วก็ขอเชิญเข้าดูหลักวิชาที่ผมได้ทำเป็น คลิปวิดีโอไว้แล้ว 3 ชุดนะฮะ ดูชุดแรก เป็นชุดที่ ปฐมบท แล้วต่อไปก็เป็นชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ซึ่งชุดที่ 2 นั้นจะเป็นชุดที่มีโครงสร้างทำเป็นผังเพื่อให้ดูเข้าใจง่าย เพราะว่าเรื่องที่เข้าใจยาก อธิบายแล้วมันจะเข้าใจยาก ดังนั้นก็จำเป็นที่จะต้อง ทำผังโครงสร้างให้ดูเข้าใจง่าย จะอยู่ในชุดที่ 3 แต่ก็ชุดที่ 2 แต่ก่อนที่จะ ถึงชุดที่ 2 นั้นก็จะต้องดูฟังเรื่องราวทั่วไปก่อน นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันก็มีชุดพิเศษขึ้นมานะครับ เป็นชุดพิเศษก่อนปฐมบท เพราะว่า เป็นชุดที่ประกาศตัวนี่แหละครับ <laughs> มาประกาศตัวเป็นนายกเลยนะครับ ต่อจากนายกตู่ ซึ่งการเป็นนายกของประเทศไทยเนี่ย ไม่จำเป็นที่ต้องมีกองกำลัง ไม่ต้องไปลิงก์ไปเชื่อมกับใครเลยนะครับ อย่างที่เราเข้าใจนะ ไม่ต้องอาศัยไม่ต้องพึ่งพา ขอให้ นะฮะขอให้มีหลักวิชาที่ถูก หลักวิชาที่ถูกนี้แหละ มันจะนำพาประเทศออกจากวงจรอุบาท แต่ขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 คือพาประเทศไทยไปเป็นชาติมหาอำนาจ นะในระดับโลกเป็นชาติมหาอำนาจชาติหนึ่งในยุค AI ไอ้ตรงนี้ต่างหากมันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ในยุค AI นั้นเราจะ มีรูปร่างหน้าตาอัตลักษณ์ประเทศไทยอย่างไร ที่นี่ออกแบบไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เชิญเข้าดู นะครับ แล้วก็ ที่ผมบอกไม่ต้องมีกองกำลัง ไม่ต้องมีใครมาสนับสนุนนะฮะ ขอให้มี นะฮะหลักวิชาที่ถูก แล้วก็มีวิสัยทัศน์ นะที่จะพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจนั้นนะ แค่2อันนี้เองไม่ต้องมีอะไรมากมาย มีเพียงแค่นี้ก็มาสามารถมาเสนอตัวได้ที่จะเป็นนายกของประเทศไทย และเป็นนายก ในระบบระบอบใหม่ที่ไม่ต้องมีเลือกตั้ง ไม่ต้องมีเลือกตั้งครับ เพราะระบอบใหม่นี้เป็นระบอบที่ประเทศไทยจะเป็น ต้นแบบแก่โลกในยุค AI เราจะเป็นต้นแบบของโลก เพราะนั้นเราจะปกครองให้โลกดูว่าการปกครองในระบอบใหม่นี้ เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง ทั่วโลก ก็จะจับตาดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไร การปกครองในระบอบใหม่นั้นเป็นเรื่องที่ประชาชน ก็จะต้องเรียนรู้กัน นะในคลิปผมนี่แหละทำเอาไว้ให้ เมื่อดูแล้วนั่นแหละคือต้นทุนผม ถามว่าผมเป็นใครก็ต้องบอกไปตามตรงนะฮะ เป็นคนแรงงานคนหนึ่ง ที่ สงสัยว่าทำไมมันจึงได้ จนดักดานนะทั้งอยู่ในประเทศที่มั่งคั่ง ร่ำรวยนะฮะ ทรัพยากรมั่งคั่งร่ำรวยแต่ประชาชนเอ๊ะทำไมมันคนจนเพิ่มมากขึ้น คนชั้นกลางก็เป็นคนชั้นจนเป็นคนจนมากขึ้นส่วนคนรวยก็รวยยิ่งขึ้น นี่คือความผิดปกติ ของประเทศดังนั้นจึงต้อง ศึกษาเมื่อศึกษาแล้วก็พบว่าโอ้ประเทศไทยนี่เข้าใจผิดหมดเลยนะครับ เข้าใจผิดทั้งประเทศเพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกนั่นเอง ผมจึงมาเสนอ หลักวิชาที่ถูกนะให้ประชาชนได้รู้จักได้เรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้วเราก็จะเข้าใจแล้วจะได้เลือกที่ถูกนะครับ เพราะต่อไปนี้ ประเทศไทยต้องเป็นประเทศใหม่แล้ว เพราะว่ามาถึงยุคร.10แล้วตามลิขิต ก็จะต้องเกิดเป็น ประเทศใหม่ ชนิดที่ว่า เราไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นและไม่เคยมีในโลกใบนี้เพราะเราจะเป็นต้นแบบของโลกไง เพราะจะเป็นต้นแบบของโลกดังนั้นมันจำเป็นที่จะต้อง ค่อยเรียนรู้ นะฮะ แล้วผมก็ได้มาทำเสนอไว้แล้วนะเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด สูงสุดอย่างไร ดีกว่าเก่าอย่างไรก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้ ในงานคลิปที่ผมทำไว้ ก็ขอเชิญเลยนะครับ มีหมายกำหนดที่ให้ลง วันที่ 23 ตุลา 2563 ซึ่งเป็นวันเลิกทาส ที่ประชาชนเมื่อดูคลิปผมแล้ว ก็จะส่งเสียงมา 40 ล้านเสียง ทำการประกาศเลิกทาส นะฮะ จากการเป็นทาสของประชาธิปไตยปลอมนะระบอบประชาธิปไตยปลอมข้อที่ 5 ที่ประเทศไทยหลงใช้มาถึง 88 ปี นั่นแหละครับ ประชาชนทั้งประเทศ จะ สนับสนุน นะการเป็น รัฐบาลเฉพาะกาล นะฮะ ของผม 40 ล้านเสียง หรือไม่ถึงก็ทะลุ 25 ล้านเสียงซึ่งเป็นเสียงครึ่งหนึ่ง นะเอาเป็นว่า 30 แล้วกันน่าจะ ไม่ต่ำกว่า 30 นะครับ 30 ล้านเสียงนั้นนะ ถึง40ล้านเสียงก็พอไม่ต้องถึง50เต็ม นะฮะ เอาเป็นว่า30ถึง40นี่แหละ เสียงที่จะสนับสนุนนะให้ ผมได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ดังนั้นผมก็ประกาศรับตรงนี้เลยใครที่อยากจะ ร่วมรัฐบาลเฉพาะกาล นะ40ท่าน ชาย20หญิง20นะ ซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลนี้จะมีชื่อว่ารัฐบาลของพระเจ้าตากสอง ซึ่ง จะต้องใช้เวลากู้ชาติ เหมือนพระเจ้าตากหนึ่งใช้เวลา3ปีชาติจึงสงบเหมือนกันที่นี่ ก็ใช้เวลา น่าจะ2ปีครึ่งนะฮะ2ปีครึ่ง ชาติก็จะเข้าที่ นะครับ หลังจากนั้นในปี 2566 ก็จะสถาปนาประเทศไทยในระบบระบอบใหม่ ซึ่งจะจัดงาน10วัน10คืน ศิลปินทั่วโลกมาร่วมแสดง นะเพราะว่ามันเป็นระบอบการปกครองใหม่ที่เป็นของมนุษยชาตินั่นเอง จะพาประเทศไทยเปลี่ยนยุคสมัย จากยุค ทุนนิยมเนี่ยเข้าสู่ยุค การปกครองของมนุษยชาติ นะฮะแล้วก็ใช้ระบอบการปกครองใหม่ที่เรียกว่า Absolute Humanity Regime เรียกเป็นภาษาไทยว่าระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ และก็เรียกอีกชื่อหนึ่ง นะเป็นชื่อที่เป็นต้นรากมาก็คือระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเอง ประเทศไทยจะประกาศใช้ระบอบธรรมาธิปไตย ของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นระบอบการปกครองทางสายกลาง และประเทศไทยเอามาใช้เรียกว่า Absolute Humanity Regime แต่มาจาก รากฐานของศาสนาพุทธนั่นเอง นะครับ ขอเชิญเข้าเรียนรู้และสนับสนุน การมีรัฐบาลเฉพาะกาล นะ ซึ่งจะอยู่เปลี่ยนถ่าย2ปีครึ่ง ขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย เข้าเรียนรู้ และพบ เตรียมพบตัวประเทศไทยตัวจริงแล้วก็ตัวท่านจะได้เป็นคนไทยตัวจริงกันเสียทีหลังจากเป็นคนไทยตัวปลอมมาตลอดชีวิต นะครับเอาละขอเชิญเข้าเรียนรู้เป็นตอนไปครับสวัสดีครับ